สมุทรกำลังหยอกล้อกับพระอาภัยมณี พ,พ,ใใรพระไพมนีอยู่กินกับนางผีเชื้อสมุทแล้วให้กำเนิดเสินงสมุทร พราจ๋าหนูขอออกไปเล่นนอกถ้ำนะถ้าจะไปก็รีบไปอย่าให้แม่เห็นนะเว้ยไม่ต้องห่วงหรอกพอ่อหนูหวิ่งไวแม่แก่แล้วตามหนูไม่ทันหรอกไปแล้วนะบ๊ายบาย สินสมุทรกำลังว่ายน้ำเล่นกลางทะเลก็ได้ไปเจอครอบครัวเงื่อกพ่อแม่ลูก พ่อดูสักตัวดีกว่าแม่ลูกหนีกันไปก่อนเร็วไอ้ลูกยักษ์มันจะมาจับพวกเราแล้ววางสตาลทำไมอย่าแดดบาเลตากูยืนเลียงกันสตัวแบบนี้กูยิงทิกแบบทิกแทกโถกทัก ลึ้ออย่ามาไต้อังลูกเมียค่านะข้าจะปล่อยลูกมเมงไปก็ได้แต่เองต้องตามข้ากลับถ้ำแท้จริงแล้วสิ่งสมุตดตกหลุมรักพ่อเงือกจึงอยากพากลับถ้ำน,นั่นเอง สมดพากับท่านมาก็ตกใจลูกพาใครมาเนี่ยหน้าตาดีนะแฝหลอใช่เอ้ยไม่ใช่แหม่พ่อหนูยังเด็กอยู่เลยนะเป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหมข้าขอร้องให้ท่านปล่อยข้าไปเถิดข้ายัางมีลูกเมีย,มยให้กลับไปดูแลมีลูกสาวเปล่าวสวยปะสวย เอะไม่ใช่ทำไมท่านบ้าการทั้งพ่อทั้งลูกแบบนี้เนี่ยข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้แต่เจ้าต้องพาข้าหนีจากนางยักษ์นะก็ได้แต่ท่านต้องหลอกนางยักษ์ให้ออกไปจากถ้ำสักเจ็ดวันก่อนเราน่าจะหนีไปถึงเกาะแก้วพิสดารได้ที่นั่นมีฤาษีเก่งกล้าอยู่โอเคเดีย๋ยวข้าจัดให้เรื่องหลอกเนี่ยข้าถนัดอยู่แล้ว าาก็เขากอดพระอภัยมณีด้วยความคิดถึงแต่พระอภัยมณีพยายามปัดป้องทําไมพี่ไม่ให้น้องหอมาจ้ะพี่ไม่รักน้องหรอพี่รักน้องนะแต่เออน้องตัวเหม็นอาจารย์น้องตัวเหม็น,จ,นมจริงหรอสองสัยช่วงนี้กินปะลาร้ามากไปหน่อยอะ่ะน้องจะทํำยังไงดีพี่ได้ยินมาว่ามีเกาะลากฟากของทะเลมีบ่อน้ําหอมมาดามฟิน

จากที่นามผีเสื้อสมุดออกจากถ้ำครอบครัวเงือกก็กลับมาหาพระอภัยมณีนี่แหละคือลูกเมียของข้า สาววยจริงเฮ้ยอย่ามัวจ้องตากันสิเดี๋ยวเมียยักษ์ของท่านก็ตามมาทันหรอกโอเคงานค่าจะหนีไปกับลูกสาวเจ้าฝากสิสมุตรไว้ที่พวกเจ้าฝูงเมียนะ แต่ให้ฆ่ากับลูกสาวเจ้าหนีไปก่อนส่วนพวกเจ้าดูต้นทางให้ด้วยเอาแบบนั้นก็ได้พวกเรารีบรีบหนีกันเถอะฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรที่กำลังแช่ตัวในบ่อน้ำหอมได้สามวันก็รู้สึกไม่ทันใจจึงตัดสินใจดื่มน้ำ ในบอ่อน้ำหอมจนหมดบอ่อแล้วรีบกลับไปหาพระอภัยมณีด้วยความกระ,ะดะีกระดัพี่ายจ๋าพี่ายอยู่ไหนมาให้น้องหอมเร็วๆเ,เอ๊ะทำไมเห็นปิดปากทําเปิดอยู่หรือพี่พายจะหนีไปแล้วโอ๊ยน้องไม่ยอมน้องจะไปหาพี่ด๋ยวนี้แหละคิดจะมีเมียใหม่เหรอเดี๋ยวเจอดีแนะ่ สมุทต,ตามมาเจอพ่อเงือกแม่เงือกและสิงสมุทกลางทางนายกแก่แก่อย่าทำร้ายผัวฉันนะ <c oughs> ถอยไปในเงือกแห้งฉันไม่ได้สนใจผัวแก่แก่ของแกหรอกปากเสียมาว่าผัวฉันได้ไงแกตาย แม่จ๋าอย่าตายนะไม,แมะ่แม่จ๋าแม่ฆ่าพวกเขาทำไมไอ่ะไอหมุดไอลูกไม่รักดีเอ็งพาพ่อหนีแม่ไปใช่ไหมก็แม่แก่ตัวก็เหม็นหนูอยากได้แม่สวยๆอ๋ออยากได้แม่ใหม่ใช่ไหม งั้นแม่แก่ๆนี่แหละจะฆ่าเองไปหาแม่ใหม่ในชาติหน้ากันละกันนามผีเซอสมุทรตามมาจนถึงเกาะแก้วพิสดารแต่ฤาษีผู้เป็นเจ้าของเกาะได้เสกเม็ดมลขวางไว้ ไง่ายหรอกนะไอ้แก่หลังโกถอยไปเลยนะแกจะตายอยู่แล้วเองเสือกเรื่องชาวบ้านอีกอ้นาน้งยักบากหมาอย่างนี้ต้องเจอลูกอมเสกไม่เจ็บไม่ปวดสักนิดมีวิชาแค่นี้เองเหรอไหนว่าเก่งนักไงดื้อด้านนะัก งั้นอย่างนี้ต้องเจอะนมเสกน้องยักษ์กลับไปเถอะพี่จะต้องกลับบ้านเมืองของพี่แล้วพี่ไทยจะกลับมาหาน้องเถอะ ปีไล่น้องกลับแล้วนะ ก็อยู่อาศัยบนเกาะพิสดารอย่างมีความสุข น้องเงือบจ๋าพ่อแม่ของน้องก็ตายหมดแล้วต่อจากนี้พี่จะเป็นคนดูแลน้องเองนะก็ได้จ้ะพี่ต้องรักน้องให้มากๆดูแลน้องให้ดีด้วยนะจ้าน้องคนสวยพี่จะเอ็นดูน้องให้มากๆเลยเราลิเก่งจริงๆหาแม่ใหม่ได้สวยสะบัดเลย ชามีพระเจ้านาก็ต้องมีสุชาติที่เส่อมสมุนมีพระอาภัยมานอนให้มีเรี่อยขั้นตอนมีพระอภัยมานีมีแป้นย่างนางว่นานางบนโชกับยามตัวใหญ่โตนามวันโทตสักกันมีวิมาลายก็ต้องมีชาละวันแก้วนามาของฉันก็ยังมีพรเป็นิ่